เอาล่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมมันมีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของ YouTube นะครับของตัว อีเมลนะฮะที่จะมีการส่งมานะครับผม YouTube จะเปิด handle นะเพื่อช่วยให้สมาชิกชุมชนค้นหาและเชื่อมต่อกันง่ายขึ้นนะครับผมคุณจะมี handle เป็นของตัวเองนะครับผมและจะเป็นสิ่งที่ผู้คนใช้พูดถึงคุณในความคิดเห็นโพสต์ชุมชนและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมสิ่งที่คุณทราบมีดังนี้นะครับผม เขาจะทยอยเปิดนะใน สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านะครับผมแล้วก็ได้รับอีเมลอีกฉบับหนึ่งของแจ้งเตือนใน YouTube Studio นะครับผมเมื่อเรา เมื่อเราพร้อมให้คุณเลือก handle นะครับในกรณีส่วนใหญ่ถ้าช่องของคุณมี ยู อาร์ แอล ที่กำหนดเองอยู่แล้วนะครับผมจะจองชื่อใน ยู อาร์ แอล นี้ไว้ให้คุณเลือกเป็น handle ก่อนนะครับผมแต่ต้องการ ให้ handle อื่น ซึ่งไม่ใช่ตัวเลือกจองไว้นะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะนี่ก็มาบอกให้ฟังนะครับผมเพราะว่า จริงๆการปรับเปลี่ยนนะครับผมอัลกอริทึมนะภายในนะครับผม YouTube Studio นะครับผม ก็เป็น handle นะครับผมคือเอาง่ายๆ อ่ามันจะมีรูปแบบนะครับผมที่ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะค้นหาง่ายยิ่ง
We're introducing Handles,
ขึ้นนะครับผม
a new way for people to find.
แล้วก็แน่นอนนะ handle ต่างๆของ ยู อาร์ แอล นะครับผมมันก็จะ เนี่ยสร้างความโดดเด่นอยู่ handle ตรงนี้ครับผมมันก็จะเป็น YouTube YouTube Short นะครับผมที่เอามาแข่งกับอ่า TikTok นะครับผมแล้วก็ทำให้มันค้นหาง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็แท็บ Short มันจะมี ความเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะเริ่มต้นทำ YouTube นะครับผมก็เตรียมพร้อมนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นหนทางหนึ่งนะ YouTube Short ค่อนข้างทำง่ายนะครับผมแล้วก็ ไม่ใช้เวลาแค่วินาทีหนึ่งขออภัยหนึ่งนาทีเองนะครับผมสำหรับการเริ่มต้นทำนะครับผมก็ลองดูนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆไว้เจอกันสวัสดีครับ